เงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเรียนสอนสักลายมือเศรษฐี
นะแก้มันเส้น จากวาสนาที่เขาขึ้นตรงที่ล่างป่า
โดยท่านอาจารย์สุทินหัตถศักดิ์นะคะ
หรือขึ้นจาก
เรียนเราเปิดเดือนหนึ่งนะคะ
ก็ต่อยอดลงมายาวมาถึงจาก
หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งถึงสองรอบแล้วแต่นักเรียนรับรอบละหกคนค่ะนะคะ บรรยากาศการเรียนจะเรียนแบบเงียบสงบ ตั้งใจเรียนมากศาสตร์ด้านนี้ต้องตั้งใจเรียนผิดแม้แต่เส้นเดียวก็ไม่ได้
ถ้าวาสนาเกิดจากเส้นหัวใจล่ะ
ถ้าจะเรียนสักลายมือเสร็จผิดแม้แต่เส้นเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
เกิดจากเส้นหัวใจวาสนาเกิดอยู่จากเส้นหัวใจก็ต่อให้มันยาวลงมาครับยาวลงมาจากเนินจันทร์ก็ได้ครับ
อ่า
เนี่ยก็คือวาสนาก็จะยาวขึ้นมานะตรงนี้ก็เป็นความหมายอันเดิมนะความหมายเดิมก็คือว่าได้ลูกได้เมียแล้วถึงจะมีอยู่มีกินทางการงานมั่นคง
แล้วแล้วต้องประกบมา
อ่าเราจะประกบก็ได้ไปประกบถ้าเราต่อตรงๆสวยงามเหมือนเส้นเดิมก็ไม่ต้องประกบก็ได้
เออคือ
นะ
คือถ้าประกบมันไม่สวยอ่ะ
อ่ามันไม่สวยก็พยายามขีดเส้นให้ตรงๆกันมานี่
อ่า อ่า
ทำให้เส้นสวยนะคะคุณลุง
อ่าแต่เวลาขีดต้องขีดขึ้นนะขีดขึ้นไม่ใช่ขีดลงอย่างผมนะ
เส้นต้องสวย
ใช่ใช่คือคือ
ต้องขีดขึ้น อ่า คือถ้าปลายแหลมข้างล่างไม่ได้เสียเลยนะ
เอาเอาเคล็ดเอาเคล็ดอ่ะ
ความหมายเปลี่ยนเลยถ้าแหลมอยู่ข้างล่างนะต้องแหลมอยู่
ใช่
อ่าแหลม อยู่บน
ปลายเส้นแต่ละเส้นต้องชี้ชั้นขึ้นไปทางนิ้วมือค่ะ แล้วปลายต้องบางกว่าโคนจึงจะสวย ทุกๆเส้นเลยนะคะ
คือยังไงก็แล้วแต่คือโคนก็คือโคนนะเราต้องวาดให้ดูอย่างนี้ครับ
ใช่ โคนคือโคนค่ะ
อ่าโคนคือโคนนะ คือเราจะวาดเส้นอะไรก็แล้วแต่จะแทงลงนี้ไม่ได้ครับ
ใช่
ไม่ได้โคนมันจะอยู่ข้างบนทันทีเลย
อืม
ถ้าต้องปลายเดียวเหมือนไม้ไผ่แตกลำ
ใช่ การสักลายมือเมื่อสักผิดชีวิตเปลี่ยนคนสักก็จะโดนคนสักไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดค่ะเพราะฉะนั้นสักเส้นลายมืออาจารย์เรียนมาสี่ครูบาอาจารย์เชื่อเถอะ มันจะต้องเส้นสวยจริงๆเรียงเส้นให้เป็นระเบียบ มันจึงจะเป็นลายมือที่โอเคเราไปง้างมือที่ไหนสักจากไหนเขาจะถามเลยนะ ถ้าเส้นผิดเส้นถูกคนมีคนคุณก็มีครูบาอาจารย์เขาดูออกอะ
ทีนี้ถ้าเส้นวาสนาออกจากเส้นใจเส้นสมองไปแล้วก็ต่อเส้นแบบเดียวกันเลยนะสมองก็เหมือนกันใจก็เหมือนกันต่อให้ยาวลงมาเลยอ่าทีนี้ถ้าวาสนาออกจาก
อืม
ที่อื่นเรามีไหมออกจากไหนบ้างวาสนาออกได้ทุกอย่างออกจากเส้นชีวิต
ก็ได้
ออกจากเส้นชีวิตนี่ก็ได้ครับถ้ามันไม่ขาดถ้ามันขาดหรือมันเป็นเกาะเราก็ต่อเหมือนเดิมครับ
อืม อืม
ต่อเหมือนเดิมต่อให้ตรงๆแล้วประกบนะต่อให้เหมือนเดิม นะ โดยเฉพาะตรงปลายถ้าเป็นเกาะไม่ได้เสียหายมากครับอย่างนี้เล่นหวยเล่นหุ้นไม่ได้เลยก็ต่อให้มันเดินไปก็เหมือนเดิม นะ ดังนั้นก็คือตรงนี้สำคัญครับตรงปลายสำคัญ
ใช่
ถ้ามีตำหนิอยู่ตรงไหนมาก ตรงปลายเสียหายมากครับตรงปลายตรงเส้นสมอง
โทษอาจารย์คือคือคือลาก ถ้ามันต้องไม่มันมันกระจกนี่
ไม่
ไม่ดีไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ดีดี
ไม่ใช่คือลากมันอย่างนี้มันกระจก
ดี อ๋อลากลากลงไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ หมายถึงว่ามันขึ้นจากเส้นชีวิตเราแล้ว
ป่าป่าไม่ใช่คือคือพูดผมพูดถึงไอ้
อ่าได้ได้แต่ว่าต้องลากขึ้นอย่างนี้ครับ
เออถ้าลากขึ้นอย่างนี้คือ
ลากลงไม่ได้
อ่า
ประกบไอ้ไอ้เส้นข้อมือตรงนี้มันได้ไหม
ได้
ได้ได้
ได้
อ่า
นะวาสนาดิ้นรนไม่ว่าจะรวยหมื่นล้านหรือพันล้านก็ดิ้นรนครับ คือออกจากโซ่ข้อมือ
ใช่ คนถึงจึงจึงจึงนิยมสักออกจากเนินจันทร์ ถ้าออกจากเนินจันทร์มันจะแบบลักษณะสบายๆแต่ถ้าคนมันมีมาแล้วอ่ะก็เปลี่ยนไม่ได้นะ
จะเส้นไหนก็ช่างถ้ามี มะขามหรือสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสักประกบไว้ใช่ไหมคะ
ผ่าไปเลยค่ะสักผ่าแล้วก็ดามไว้
ผ่าและกระดาษ
ใช่ ประกบไว้
นั้นวาสนาหมดแล้วครับต่อไปก็เป็นเส้นอาทิตย์ อาทิตย์ เส้นอาทิตย์ก็ขึ้นได้ทุกที่เหมือนเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ขึ้นตรงไหนถ้ามันขาดมันแตกเราก็เสริมเหมือนเส้นวาสนาเหมือนกันครับ
อืม
เช่นเส้นอาทิตย์ออกจาก เส้น วาสนา มันออกจากเส้นวาสนายาวๆนี้เหมือนกันครับ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นเกาะตรงไหนก็ต้องเสริมแบบเดียวกัน นะเหมือนเหมือนกันเลยนะ
อืม
สองเส้นนี้เกาะร้ายแรงที่สุดก็คือพวกเกาะเม็ด ดอกบัวก็ได้ครับเกาะเม็ดมะม่วงก็ได้ครับ
อืม
ถือว่าร้ายแรงมากใครมีอย่างนี้รับรองชีวิตคุณต้องร้องไห้โศกเศร้า
อืม
ใครมีก็แล้วแต่คุณต้องร้องไห้โศกเศร้า ฉะนั้นก็คือว่าถูกโกงเล่นหวยเป็นเจ้ามือหวย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลยถ้ามีพวกเนี้ยอืม
คนที่เรียนจากที่นี่ไปนะก็มีเพื่อนอยู่จังหวัดอุทัยธานี ผมเจอ สองอันเลยอย่างนี้ปรากฏว่าเป็นเจ้ามือหวยถูกเขาโกงไปตั้งเจ็ดแสน
อืม อืม
แล้วตอนนี้ต้องย้ายที่อยู่ไปอยู่นครสวรรค์เปิดร้านขายโจ๊ก
ใช่ใช่
ย้ายจากอุทัยไปเลยเพราะว่าไม่มีเงินใช้หนี้เขา
อืม
นะ แล้วก็ใช้ไปแล้วนะเกือบหมดแล้วนะแต่ถึงย้าย
คือมีอยู่ตรงเส้นไหนก็ตาม
ปลายเส้นอันตรายสุดพี่ไก่
ปลายเส้นอันตราย
ปลายเส้น
ในตัวเส้นยังไม่เท่าไหร่ปลายเส้นอันตรายสุด
หมายถึงว่า หมายถึงว่าจะอยู่ในเส้นเอ่อ
ไหนก็ตามความหมายนั้นเลย
จะอยู่ในเส้นในเนินก็แล้วแต่เราต้องสักผ่านไปเลยครับสักให้มันมียอดไปเลย
ค่ะ
ให้มียอดไปเลยแล้วประกบมัน
อ๋อคือไม่ควรที่จะให้มันอยู่ตรงยอด
นะ แค่นั้นเอง
อาจารย์เวลาลากนะไม่ไม่ควรให้ถึงนิ้วใช่ไหม
ไม่ควรให้ถึงข้อนิ้ว
ถึงข้อไม่ได้
ไม่ถึงไม่ควรให้ถึงข้อนิ้วนะ
อ่าไม่ควรถึง
ถึงไม่ได้อะค่ะ
เสาโทษทุก
โทษทุกข์มันไม่ได้สักเส้นเลยค่ะ
เสาโทษทุกมีรัฐมนตรีคนหนึ่งนะฮะเขาจะทำเขื่อน แต่มีเกาะอยู่ตรงเส้นวาสนาตรงเสานะ พอดีพอจะทำนี่แหละครับยังไงก็ฝันหวานไว้แล้วว่าร้อยล้านอยู่ในกระเป๋าฟรีๆมาแบบตามน้ำจะสร้างเขื่อนพันกว่าล้านปรากฏว่าประชาชนประท้วงครับ มันจะสู้กันยังไง สู้สู้ไปสู้มาจนเจ๊ง เนี่ยครับต้องมาจาก
เอออาจารย์คะแล้วสมมุติถ้าไอ้เม็ดเนี่ยมันไปอยู่ตรงนี้แล้วมันไปติดข้อพอดีถ้าเรา
วาสนาโทษทุกข์
สักขึ้นไปข้างบนมันไปติดข้อพอดีจะทำ
ไม่มีหรอกมันไม่ติดข้อหรอกส่วน
ติดข้อตรงไหนเคยจะไปสักยังไงให้มันติดข้อถามหน่อย
ข้อนู้นข้อนี้ข้อนี้
หมายหมายสมมุติว่าลายมือบางคนเขามันไม่ดีมันมีเม็ดไปอยู่ตรงข้ออย่างเงี้ยเราจะสักแก้ยังไง
ไม่ขึ้นข้อ
ออกไม่ต้องอยู่กับเขาก็ปล่อยตรงนั้นนะคะใช้วิธีเอากล่องสี่เหลี่ยมไปกัดไว้ค่ะ ดาว
ส่วนมากมันจะไม่ถึงข้อนะ
สักดาวทับ ไม่ถึงหรอกค่ะเพราะข้อมันก็จะเป็นลายของมันส่วนมากก็ใช้วิธีเอาดาวไปกั้นไม่งั้นก็สี่เหลี่ยมไปกั้นไว้ค่ะ
ค่ะ
มีวิธีการแก้ไข มัน มีเหตุผลในการทำงานทุกตัวแล้วค่ะ
นะครับก็คือเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ออกจากตรงไหนก็ได้เหมือนกันดังนั้นเส้นอาทิตย์ออกจากเส้นชีวิตอ่าก็คือได้จากการกระทำที่ตัวเอง
เอาตายหาละ
ถ้าชีวิตตรงนี้เป็นเกาะนะส่วนมากจะเป็นตรงโคนเส้นอย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้เราก็ต้องแก้ด้วยเส้นชีวิต ผ่ากลาง นะทำประกบนะทำประกบผ่ากลาง
อืม
นะหรือมีกล่องสี่เหลี่ยมก็ได้ครับตรงนี้ถ้ามันทำแบบประกบยาก นะฮะ อย่างนี้ก็ได้ครับ
เอ่อเวลาไปสักลายมือในประเทศไทยถึงมีคนคอมเมนต์กันเยอะว่าสักแล้วไม่เกิดผล กับสักแล้วแย่กว่าเดิมชีวิตพัง รู้ไหมว่าอาจารย์สุทินมายืนตรงนี้เพราะอะไร ลูกศิษย์สองคนเมื่อประมาณสักห้าปีผ่านมาที่จังหวัดนครพนมอยากเรียนสักลายมือแล้วบอกบอกให้อาจารย์สอนอาจารย์บอกเฮ้ยไม่ได้สอนนะเสร็จแล้วก็ไปสักค่ะทั้งสองคนเลยลายเดียวกันเป๊ะเลย
อาจารย์แบบ
แต่คนละดวงนะ
เส้นวาสนา
แล้วมือนี่แหกเลยแล้วชีวิตเขาเพี้ยนมากเลย
ถ้ามันขาดแล้วเราเราทำประกอบแบบที่อาจารย์ว่าได้ไหม
ตั้งแต่ถึงแปลอาจารย์สุทินมาสอนนะมันมีเหตุผลนะพี่ไก่ มันมีมูลเหตุในการเอามาสอนนะ
ทำเป็นกรอบ
นี่เกาะ
ก็คือทำเป็นสี่เหลี่ยมที่เหมือนอาจารย์
ตั้งแต่นั้นมาก็สอนมาตลอดสี่ปีแล้วเนี่ย
เขียนเมื่อกี้เนี่ย คือคือ โทษนะที่วาสนาที่ขาดเนี่ยพอมันขาดแล้วแล้วนี่เนี่ยคือแบบอาจารย์
อืม
ประกบนี้ใช่ไหม
เขาเรียกดำ
แต่เราไม่ประกบเราทำเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะมันก็กั้นสิคะ
ได้ไหม ไม่ได้
ก็ตัดผ่าไปก่อน
สักผ้าไปก่อนแล้วค่อยดามถ้าไปทำกล่องอย่างนั้นมันก็กั้นสิคะลุง
แล้ว ก่อนตัดผ่าแล้วแล้วคืออาจารย์ประกบอย่างเงี้ยสองอัน
อืม
อืม
แต่แล้วแล้วเราเราทำ
ทำสี่เหลี่ยมได้ไหมความหมายแกน่ะ
ไม่ได้ก็ให้ตัดประกบอย่างเดียว
เออมันก็กั้นสิคะ มันก็ไปบล็อกเส้นสิคะ
เราไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ไปกันเส้น ไม่ได้ มันต้องดามซ้ายดามขวาค่ะ
ถ้าเกิดเส้นอาทิตย์ออกจากเส้น เส้นไหนก็แล้วกันนะการแก้ก็จะคล้ายๆกันก็คือออกจากเส้นสมองอย่างเงี้ยออกจากเส้นสมองถ้าสมองเป็นเกาะแก้ที่เส้นสมองได้ครับ แก้ลงมาตรงๆแล้วทำประกบเส้นอาทิตย์ไปเลยก็ได้ครับ นะ นั่นก็คือผ่าเส้นสมองให้ตรงกับเส้นสมองนะครับผ่ากลางให้ตรงเส้น
ถ้าลุงเอาตัวสี่เหลี่ยมไปกั้นมันก็คือว่าเหมือนคล้ายๆมันหยุดตัวตรงนั้น
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่กล่องแล้ว
อ๋อ
เพราะกล่องนี้เป็นตัวกั้นถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มัน ไหลผ่ามาแล้วดามเหมือนคนขาหักแล้วดาม อารมณ์นั้นนะต้องต้องต้องมองมองออกอารมณ์อารมณ์มานั้น ค่ะ ทุกหัวการสักลายมือสักผิดจากชีวิตจะดีกับแย่กว่าเดิมเนี่ยค่ะ มันจะทุกข์มากเลย ถ้าสักผิดเนี่ยเอาเหอะชีวิตวุ่นวาย ถ้าสักดีมันก็ดีค่ะ มันจะมีสักอยู่สองแบบหนึ่งสักเป็นสีแดงลงไปกับสองสักน้ำมันเพื่อให้เกิดเส้นต่ออย่างต่อเนื่อง อาจารย์เรียนมาสี่ครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์สุทินสอนละเอียดที่สุดนี่พูดต่อหน้าฟ้าดินเลยแกสอนละเอียดที่สุดแล้วค่ะอ่า อาจารย์เรียนมาสี่ครูเลยนะคะเรื่องพวกนี้
ถ้าเส้นอาทิตย์ได้ลักษณะที่ว่าบางทีมันก็ลักษณะมันออกมาจากเนินจันทร์อย่างนี้ครับแต่ว่ามันจะต่อหลายเส้นขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่างนี้ก็เป็น
บางคนมาสอนก็เรียนงูปลากันสอนไม่ละเอียดก็มี
อย่างนี้ก็มี นะฮะอย่างนี้ก็มีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงก็คือตามแนวซึ่งฝ่ามือบางทีก็มีอย่างนี้ครับถ้าอย่างนี้ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเส้นนี้มันมาพิงเส้นวาสนาแล้วก็เส้นนี้ก็จะต่อขึ้นมา
อืม
ถ้าเกิดเส้นนี้มันเป็นเกาะเป็นแก่งหรือมันขาดหรือมันเป็นลักษณะที่ว่าเส้นเป็นปลาอย่างเงี้ยต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นปลาอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถสักเชื่อมตรงๆไปเลยก็ได้
ใช่
แล้วก็ประกบ
บางทีมันซีเส้นเล็กเส้นน้อยงอกแงกๆอยู่ข้างๆกันนะคะ
อ่าประกบไปเลยนะส่วนมากมันจะเป็นปลา นะเป็นปลา นะฮะ อ่าบางคนก็มีเส้นพุทธนะเส้นพุทธเป็นลักษณะเป็นปลาเรื่องหมุนเงินเก่งครับอย่างนี้ก็มี นะฮะอย่างนี้เราก็อาจจะสักเส้นนี้ปล่อยสองเส้นนี้ลอยก็ได้ครับอาจจะสักเส้นเดียวคือเส้นนี้วิ่งยาวตรงมาเส้นนี้
อืม
นะแล้วก็ต่อตรงที่ว่าตรงนี้เป็นปลา
อืม
ก็เชื่อมมันนะแค่นั้นเองแต่เส้นพุทธเนี่ยไม่ได้มีทุกคนนะบางคนไม่มี อ่าบางคนก็มีแต่ถ้าหากว่าไม่อยากหมุนเงินเก่งนะก็คือจะเชื่อมให้มันเส้นเดียวก็ได้แล้วก็ต่อตรงนี้แค่นั้นเอง นะ
เส้นพุทธออกจากเส้นชีวิตก็ได้
ดังนั้น ดังนั้นเส้นอาทิตย์เนี่ย
นะคะ
ลักษณะก็คือมันชอบเสียหายตรงที่ว่ามันมีเกาะ บางคนมีเส้นอาทิตย์หลายเส้นเส้นสั้นๆนะฮะส่วนมากเส้นอาทิตย์สั้นมันจะมีหลายเส้นทุกคนครับ
อืม
อ่ามันจะเกิดข้างบนอย่างเงี้ยลอยๆขึ้นมาอย่างนี้ก็มีบางคนก็ฐานเป็นเส้นหัวใจอย่างนี้ก็มีอ่ามันจะมีหลายเส้นอย่างนี้บางคนเป็นอย่างนี้ก็มีนะฮะส่วนมากเลยนะเป็นอย่างนี้
ใช่
เราจะต่อให้มาเชื่อมกับเส้นวาสนาด้วยชีวิตเราก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้
อืม
ต่อทับกิ่งไม้มาต่อให้เชื่อมกันอย่างนี้ก็ได้แล้วต่อต่อตรงนี้มันไม่ถ้าเกิดทำสนิทก็ไม่ต้องถ้าทำไม่สนิทก็ประกบได้ อันนี้ก็คือการต่อเส้นอาทิตย์ให้ยาวออกมา ชื่อเสียงได้จากการกระทำของตัวเองตัวเองเก่งมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงว่าตัวเอง
อืม
นะ ก็แค่นั้น
โอเคนะ
ทีนี้เส้นอาทิตย์ผ่าน ลักษณะการต่อการเชื่อมนะ
โอเคนะคะใครอยากจะดูดวงอยากจะเรียนศาสตร์หรือว่าจะสักลายมือ
มาดูเส้นเดินทาง เส้นเดินทางครับส่วนมากเส้นเดินทางที่วิ่งมา
กับอาจารย์นกแก้วและคณะทีมงานครูก็ทักเข้ามาได้นะคะ
เส้นเดินทางนี้ทำ
สวัสดีค่ะ